คดีนี้ค่ะ ตำรวจฝากขังนะคะเตรียมตัวฝากขังโอปอหนุ่มอายุ 26 ปีที่ลวงไรเดอร์แล้วก็ฆ่าเขาทิ้งเหวแล้วตัวเองก็ไปชิงทองคุณผู้ชมคะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่หลายคนสะเทือนขวัญนะคะเพราะเจ้าตัวพ่อแม่ก็ยอมรับว่าติดเกมด้านน้องของเป็นน้องเมียของผู้ตายอะค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้ฆาตกรต้องรับผิดชอบส่วนพี่สาวตอนนี้เตรียมเคลียร์งานเพื่อจัดงานศพนะคะแล้วเผยเรื่องเศร้าหลายเรื่องเลยคุณผู้ชมบอกว่ามันมีลางสังหรณ์เพราะเขาไปฝันว่าผู้ตายก่อนหน้าที่จะถูกฆ่าเนี่ยคือเขาฝันเห็นเหมือนเป็นภาพบอกเหตุมาแล้วว่าถูกฆ่าบนภูเขาสูง
อื้อฮือ
และเนี่ยค่ะก็เป็นภาพที่ถูกเจ้าโอปอฆ่าแล้วก็โยนทิ้งเหวไงคะ
ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเรื่องจริงนะ
ใช่
นะฮะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไล่เรียงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเรื่องของไอ้แว่นโอปออายุ 26 ปีที่ก่อเหตุฆาตกรรมว่าที่ร้อยโทสุเทพชัยนันตาเป็นไรเดอร์หนุ่มเนี่ยนะคะอายุ 48 ปี ถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งศพลงเหวก่อนชิงรถไปก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ห้างทอง ที่ห้างสรรพสินค้านะคะซึ่งด้านในเป็นร้านทองทีนี้คุณผู้ชมถ้าใครติดตามคดีนี้จะเห็นว่าทางด้านของโอปอนั้นวางแผนนะคะ
ครับ
วางแผนฆ่าเอาไว้เป็นฉากๆเพราะเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือเขาพบเลยค่ะว่ามีการวางแผนว่าถ้าเขาได้ทองแล้วเขาจะเตรียมไปอยู่ต่างประเทศ
อืม
ซื้อตั๋วเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ความคืบหน้าล่าสุดในเช้าวันนี้นะคะ 9:45 น.ตำรวจสภ.แม่ปิงคุมตัวโอปอออกจากห้องควบคุมขึ้นรถไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อนำตัวไปตรวจร่างกายหลังจากที่เมื่อวานนี้ถูกคุมตัวไปชี้จุดทำแผน 3 จุดด้วยกันซึ่งวันนี้นะคะก่อนส่งมอบให้กับสภ.ภูพิงราชนิเวศเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมในคดีฆ่าคุณสุเทพอะค่ะส่วนช่วงบ่ายจะนำกลับมาที่สภ.แม่ปิงอีกครั้งในคดีชิงทองเพราะว่าห้างสรรพสินค้าอยู่ในพื้นที่นี้นะคะคุณผู้ชมต้องแยกกันก็คาดว่าจะมีการนำตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้ในวันนี้ ทีนี้ระหว่างคุมตัวค่ะ คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามรู้สึกผิดไหมกับสิ่งที่ทำลงไปอยากจะขอขมาอะไรไหมถามหลากหลายคำถามเลยค่ะและ คุณผู้ชม ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่โอปอมีการพยักหน้าตอบนักข่าว
อืม
ว่าต้องการขอขมาผู้ตายและก็อยากจะขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
รู้สึกผิดไหมครับโอปอลกับสิ่งที่ได้ทำลงไป
ปอจะไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอปอ
โอปอพยักหน้าก็ได้ครับ
คือสิ่งที่เราทำไปมันมีความสูญเสียด้วยอะ หลายวันหลายวันแล้วเนี่ย
โอปอ
ขอโทษเขาสักนิดหนึ่งเหรอปอ
โอปอพยักหน้าก็ได้ครับรู้สึกผิดไหมครับ รู้สึกผิดใช่ไหมครับ
เรารู้สึกผิดอยู่ใช่ไหม
อยากจะขอโทษครอบครัวเขาไหมครับ อยากขอโทษ
อยากไปขอขมาเขาที่นู่นไหมลูก
อยากไป
อยากไปใช่ไหม
คุณผู้ชมพยักหน้าทีหนึ่ง
ปอจะไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ
เห็นใช่ไหมคะ
ครับ
ปอ
มีเรื่องหนึ่งที่ดิฉันเกริ่นไปเมื่อสักครู่
คือสิ่งที่เราทำไปมัน
ว่าทางครอบครัวของผู้สูญเสียครอบครัวของคุณสุเทพเขามีรางสังหรณ์นะคะทีมข่าวของเราไปเจอน้องเมียของผู้ตายค่ะ บอกว่าผู้ตายคือคุณสุเทพเนี่ยเขาอยากขาดกับเมียคนแรกที่จังหวัดระยองมานานแล้วก่อนที่จะมาคบหาดูใจกับทางคุณเอซึ่งเป็นพี่สาวนานได้ 4-5 ปีแล้วก่อนจะเริ่มคบกันจริงๆจังๆไม่ถึง1ปีทีนี้ทราบว่าก่อนหน้านี้2 อาทิตย์พี่สาวเขาฝันนะคะว่าคุณสุเทพถูกยิงบนภูเขาก็เลยเล่าให้คุณสุเทพฟังว่าพี่เลิกขับรถดีกว่าไหมไอ้ขับรถผ่านแอปเนี่ยเพราะว่า ตัวฉันน่ะเป็นคนฝันแม่นก็เลยเป็นกังวลว่าพี่จะถูกยิงเหมือนในฝันแต่คุณสุเทพกลับบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่ความฝันแต่สุดท้ายเขาถูกยิงแล้วทิ้งลงเหวตรงภูเขานั้นจริงๆคุณผู้ชมซึ่งเกิดขึ้นที่ดอยสุเทพถูกไหมคะ
ถูกครับ
ทีนี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าพี่สาวและคุณสุเทพเนี่ยอยากจะมาทำไร่ข้าวโพดด้วยกันที่เชียงใหม่และก็ที่นครสวรรค์แต่ดันมาเกิดเหตุการณ์สลดนี้ซะก่อนครอบครัวเลยบอกว่าอยากจะให้ฆาตกรรับผิดชอบและชดใช้เวรกรรมที่ทำเอาไว้ค่ะ
ก็คืออยากจะให้ชดใช้กรรมให้ สะสมมาค่ะ ก็คือชีวิตอ่ะ ชีวิตคนดีๆอ่ะต้องมาเสีย เพราะว่าคนที่แบบใช้เงินเปิบ ต้องมาเด็กติดเกมคือ เข้าใจอยู่ว่าพ่อแม่ก็ต้องรักลูกแก้ตัวแทนลูก แต่คุณต้องเข้าใจด้วยว่าคนดีๆอ่ะคนเสาหลักของครอบครัว ต้องมาเสีย ลูกก็ส่วนลูกแม่ก็ส่วนแม่มันแก้ไขมันทดแทนกันไม่ได้
นี่แหละครับไม่ยอมเลยนะครับทางฝั่งนี้เขาบอกว่าไม่ยอมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ จากการที่เกิดขึ้นอย่าไปโทษเกมเลยเขาบอกแบบนี้เกิดจากการที่ตัวของเขาเองนี่แหละใช้เงินแบบมือเติบคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เนี่ยคนเป็นพ่อเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าครอบครัวเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของการลงทุนเทรดทองต่างๆโดนโกงเนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณสัก10 ล้านบาทแล้วแม่ก็บอกตลอดนะครับเชื่อว่าอันนี้แม่บอกเชื่อว่าลูกน่าจะติดเกมชอบเล่นเกมต่อสู้ดูหนังแนวฆาตกรรมคนก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปโทษเกมสิโทษตนเองก่อนไหมโทษครอบครัวก่อนหรือเปล่านะครับซึ่งจากข้อมูลคุณผู้ชมครับปรากฏว่านี่ฮะเรามาถอดรหัสกันเลยนะครับ โอปอหรือฆาตกรคนนี้วางแผนในการฆ่าชิงทองแต่ไม่ได้เอาทองแล้วก็จะชิงเอาไปขายชดใช้หนี้ให้กับพ่อแม่แต่เป็นการเอาเงินเนี่ยหนีออกไปต่างประเทศโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมโตเกียวกับจอร์เจียคือประเทศที่จะหลบหนีไปนะครับและถ้าหากว่ามาตีความจากในโทรศัพท์มือถือตี 4นี่ฮะคุณผู้ชมเขาเขียนไว้ก็คือจุดที่ก่อเหตุตี 5คือลงมือ จุด save ก็คือจุดรับ25นาทีจุดรับอีกอันหนึ่งเขาบอกว่า target 20นาทีคาดว่าอาจจะไปห้างแล้วก็รอห้างเปิดเนี่ยตอนประมาณสัก9โมงก่อเหตุ1นาทีนี่ฮะจะเห็นเป็นข้อความเลย target จุดรับคาดว่า ขับรถกลับ25นาทีอีกอันหนึ่งที่แบบเฮ้ยตีความจากเกมเลยนะคุณผู้ชม item 5บาท item 5บาทก็คือทอง5บาท20เส้นน่ะ
เดี๋ยวนะไอ้พวกคำว่า item คำว่า target พวกมันเป็นภาษาเกมหมดเลยนะ
ใช่
ภาษาในเกมอ่ะ
เนี่ย5บาท20เส้นเท่ากับ100บาท item 3บาทก็คือทอง3บาท20เส้นเท่ากับ60บาท item bar 2นี่ฮะคาดว่าจะเป็นแบบทองแท่งไหม นี่ 2 บาท10ชิ้น40บาทจากนั้นจะได้ทอง200บาทในราคา8ล้านบาทนี่โอ้โหถอดรหัสมาแบบนี้นี่
เป็นบาร์
ไม่ได้จะเอาเงินไปใช้หนี้หรอกเอาเงินหนีออกไปข้างนอกต่างประเทศนี่แหละ
ค่ะอย่างที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านออกมาให้ข่าวนั่นแหละว่าพอสอบปากคำทางด้านของโอปอแล้วฆาตกรรายนี้เขายอมรับว่าเขาเตรียมการมาแล้วนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วว่าคิดดูทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอพี่กล้าพูดถึงในมือถือเขาที่เขาถอดไปรหัสเกมหลายคนบอกเฮ้ยฉันก็เล่นเกมฉันไม่เห็นต้องไปฆ่าคนเลย
ครับ ครับ นั่นน่ะสิ
ฉันเล่นเกมฉันไม่
ฉันก็ไม่เคยต้องคิดแบบไปชิงรถเขาฆ่าเอาปืนยิงเขาไม่เคยเลย
อย่ามาโทษเกมคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวใหญ่ของเราค่ะเลยไปสอบถามพูดคุยเพราะว่าข้อมูลที่เราติดตามข่าวนี้มาทราบว่าโอปอฆาตกรรายนี้ติดเกมมาตั้งแต่6 ขวบและพ่อแม่ปล่อยให้เล่นและลูกข้างเรื่องของเกมฆ่าเกมวางแผนเกมปล้นอะไรแบบนี้ถามคุณหมอหมูค่ะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็มีลูกเหมือนกัน จะตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กที่ติดเกมเนี่ยค่ะตามที่แม่เขาคาดว่าเป็นไปได้มาที่ลูกก่อเหตุฆ่าคนเพราะว่าจากเกมปล่อยให้ลูกเล่นเกมความรุนแรงพวกนี้คุณหมอหมูค่ะบอกว่าเกมมันไม่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้คนคนหนึ่งต้องไปฆ่า แล้วก็ไปชิงทอง ไปฟังหมอหมูเพราะหมอหมูพูดถึงเรื่องของปมปัญหาครอบครัวความไม่ดูแลเอาใจใส่นะคะลองฟังค่ะ
มันเคยมีงานวิจัยในต่างประเทศนะครับ เรื่องว่าการติดเกมในเกมที่มันเป็นลักษณะมีการใช้ความรุนแรงเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อเรื่องของการก่ออาชญากรรมในอนาคตหรือไม่ นะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าจากผลงานวิจัยเนี่ยมันก็ไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดว่าคนที่เล่นเกมนะครับ ที่เป็นลักษณะเกมที่มันใช้ความรุนแรงเนี่ยจะต้องไปก่ออาชญากรรมทุกราย นะฮะมีเปอร์เซ็นต์ของคนที่เป็นเนี่ยน้อย และในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่นะมีการเล่นเกมที่เป็นลักษณะเกมความรุนแรงและไปก่ออาชญากรรมเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆไปร่วมอีก นอกเหนือจากในส่วนของเรื่องของเกม อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของปัจจัยทางด้านครอบครัว นะครับเรื่องครอบครัวเนี่ยมันเป็นลักษณะครอบครัวที่มีการแตกแยกนะฮะแล้วก็ไม่มีการดูแล อย่างดีในครอบครัว
เนี่ยค่ะดังนั้นครอบครัวหันมาใส่ใจดูแลให้อยู่ในสายตา ก็เกมก็คือโลกเสมือนจริงไม่ใช่โลกความเป็นจริงนะคะต้องสอนไม่ให้เห็นถึงความรุนแรงว่ามันไม่ใช่เรื่องดีพูดง่ายๆคือพ่อแม่ถึงจะให้ลูกเล่นเกมก็เถอะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วคอยสอนเขานะคะ
ถูกต้องครับโอ้เรื่องนี้ก็ยาวเลยนะ
ใช่
ครับคอมเมนต์นี่ก็กระหน่ำเหมือนกันนะครับ